สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพิ่งไปรับวัคซีนพาสปอร์ตมานะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ ให้ดูว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างยากง่ายแค่ไหนแล้วไปทำที่ไหนค่ะ
การขอนะคะ เข้าไปที่แอปหมอพร้อม แล้วก็ติ๊กไปที่ International Certificate แล้วก็เข้าไปที่ขั้นตอนการขอรับหนังสือค่ะ
มาถึงสถานีเซนต์หลุยส์ก็ใช้ทางออกสีนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวามาค่ะ เจอบันไดปุ๊บ ก็จะเจออาคารบางรักเลยนะคะ คืออาคารสีส้มเนี่ยค่ะ นี่ค่ะอาคารบางรัก นะคะจะมีทางเข้าอยู่ทางเดียวนะคะ ตัวแถวยาวๆนี่จะเป็นผู้ที่มารับวัคซีนนะคะ แต่ว่าผู้ที่มารับวัคซีนพาสปอร์ตอะค่ะ ให้เข้าทางด้านช่องซ้ายนี่นะคะ ที่จะมีประกาศป้ายแปะไว้ว่าวัคซีนพาสปอร์ตเราต้องขึ้นไปรับที่ชั้น สิบห้า ค่ะ ง่ายมากค่ะ เอกสารไม่ยากเลย เราแค่เอาพาสปอร์ตไปนะคะ แล้วก็แอปในมือถือที่แจ้งว่าเราได้รับวัคซีนครบ สอง โดสแล้วเท่านั้นเองค่ะ แล้วพอเราทำเสร็จนะคะ ก็นอกจากได้เล่มแล้วนะคะ เขาก็จะมีพาสปอร์ต เออไม่ใช่พาสปอร์ตสิ มีใบเสร็จให้เรานะคะ ก็คือมีค่าธรรมเนียมเล่มละ ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วนอกจากนั้นเขาก็จะมีซองพลาสติกขายให้เราด้วยในราคา สิบห้า บาท เพราะว่าตัววัคซีนพาสปอร์ตเป็นกระดาษค่ะ ถ้าโดนน้ำหรือโดนลมเยอะๆมันอาจจะเปื่อยอาจจะชำรุดได้ง่ายนะคะ ก็ซื้อซองกันไว้ก็ดีค่ะในกรณีที่เราไปรับตัววัคซีนพาสปอร์ตแทนคนอื่นนะคะ ก็ต้องเอาพาสปอร์ตตัวจริงของเขาไปด้วย แล้วก็หนังสือรับรองใช่ไหมคะ ใบมอบอำนาจ แล้วก็ก๊อปปี้บัตรประชาชนของเรากับคนที่เราไปรับให้ และที่สำคัญคือต้องให้เขาแคปหน้าจอ หรือส่งเอกสารการฉีดครบ สอง โดสของเขามาให้เราด้วยนะคะ เราถึงจะไปรับแทนได้ แล้วก็ค่าธรรมเนียม ห้าสิบ บาทเหมือนกันค่ะ เออเราไปวันธรรมดาวันนี้เป็นวันพุธนะคะ รอบบ่ายโมงไม่ถึง สิบห้า นาทีคือเสร็จแล้วค่ะ ไวมาก แล้วเราก็ใช้ตัววัคซีนพาสปอร์ตนี้ เดินทางไปต่างประเทศได้เลย เพราะว่ามีรายละเอียดการฉีดเข็มหนึ่งกับเข็มสองเราอยู่ในนี้เรียบร้อยนะคะ